มันลม สิตากเครื่องมื้อนี้ก็ลมลม รู้สึกว่ามื้อนี้ลมแรงเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ้านพ่อแม่พี่น้องก็ลมคือกันบ่ บ้านข้อยมื้อนี้ลมลมมื้อนี้ลมแรงเด้อ มื้อนี้อยู่เลางามลม แต่บ่มีแดดนี่บ่มีแดดแต่ว่ามันก็เงาๆซื่อๆบ่มีแดด หั้นลมหลายหนาว หนาวเย็น ลมพัดบีบี สิเบิดเดือน12แล้วเด้เนาะมื้ออื่นนี่ก็ เบิดเดือนแล้วมื้อนี้ก็14ค่ำแล้ว มื้อนี้แฮง14ค่ำเดือน12แล้วมื้ออื่นก็ วันศีลวันศีลหลับ15ค่ำเดือน12ก็เบิดเดือนแล้วเด้ ก็เป็นเดือนหนึ่งมาก็ลมมาแล้วมันหนาวแล้วมัน ลมหนาวจ่อยๆแล้วมื้อนี้ มันก็เริ่มหนาวตินี่ ยังมาคิงข้อยลุก หนาวแล้วเริ่มเย็นแล้ว บ้านพ่อแม่พี่น้องก็ลมบ่ รักษาสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮอดยามหนาวมาแล้ว ฮอดฤดูหนาวมาแล้ว คนเราก็ เจ็บอยากไข้เป็นไอเป็นหวัดเนาะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องกินน้ำอุ่นแหน่ กินน้ำอุ่นรักษาสุขภาพอากาศหนาวเด้อ มีเสื้อแขนยาวแหน่ เพราะมันหนาวแล้วเดะนี่ อากาศก็เปลี่ยน อากาศก็เปลี่ยนแต่ว่ามื้อนี้หั้นบ่แดด บ่แดดแต่ลม ที่ บ่แดดแต่ว่าลม ลมอากาศเงาๆ ลมแรง ไปไสมาไสก็ระวังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปไสมาไสปะเรือนปะชานระวัง เพราะว่าเริ่มลมมาแล้ว สิออกเรือนออกชานไป ก็กวดกาเรือนชานคักแหน่ ก่อนออกเรือนออกชานไป กวดกาเบิ่งเรือนเบิ่งชานคักแหน่ออกเรือนออกชานไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า มันลมหลาย เป็นห่วงเบิดซุผู้ซุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลูกเต้าลูกหลานนี่ก็สิไปไสมาไสก็รักษาสุขภาพ เสื้อแขนยาวแหน่ เพราะว่าหนาวแล้ว หนาวอากาศหนาวแล้ว ส่วนหลาย หาหมอ มันสิมักไข้มักหนาว มักไข้มักหนาวมักเป็นหวัดเป็นไอ ผู้ใหญ่คือกันเนาะผู้ใหญ่เราคือกันผู้ใดที่ว่าเคยไข้เคยหนาวเคยเป็นหวัดเป็นไอหั้น ฮอดยามเป็นก็เป็นเดะบัดนี้ ฮอดยามเป็นก็เป็นได้เด้อ เป็นห่วงเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน ให้บ่าวน้าสาวอาป้าลุงลูกหลาน รักษาสุกะพาบ ข้อยตากเครื่องแล้วก็สิไปเฮ็ด ถือขันหมากกอกยาไว้บูชามื้ออื่น ไปพันหมากพันพลูไว้บูชามื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นก็วัน15ค่ำแฮมดับมื้ออื่นวันศีล ดีเบิดเดือน12มื้ออื่น บ่เอะบ่เอาหยังบ่เอะ โอ้ อยู่ตลาดอยู่ตลาดลมแฮงบ่ บ่ แล้วตากเครื่องสิไปเฮ็ดหมากเฮ็ดพลูเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลมหลายตากเครื่องก่อน ขอบใจเด้อรักษาสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องไผสิออกเรือนออกซานไปไสมาไสก็ได้ให้กวดกาเช็กรอบเรือนรอบซานให้ดีก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจึงออกเรือนออกซานไปเด้อเพราะว่ามันลมแล้วเนาะ มีสตินำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ย หนาวหลาย